สวัสดีครับ ผมนาย Suttisak Khemcharoen ตำแหน่ง Senior Expert Service ประจำ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกตรอบ Live Demo ประจำวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ในหัวข้อ แนะนำ True Pay Smooth สินเชื่อสำหรับนักศึกษาให้น่าสนใจและเห็นภาพ เข้าใจง่ายๆครับ True Sphere สวัสดีครับ ผมสเฟียเบนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับ อีกหนึ่งสินเชื่อดีๆนะครับที่ True นะครับ ได้มีการจัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อสำหรับนิสิตนักศึกษานะครับ ที่เป็นสินเชื่อที่ตอบโจทย์มากๆนะครับ ในยุคสมัยนี้นะครับ เป็นสมัยที่ทุกคนจะต้องมีแท็บเล็ตหรือ iPad นะครับ ไว้ติดตัวนะครับสำหรับการเรียนนะครับผม True Pay Smooth นะครับ เป็นนะครับการแบบจ่ายง่ายๆนะครับ ให้คุณได้ใช้ชีวิตแบบ smooth นะครับ อันนี้คอนเซปต์ของเขานะครับ ง่ายมากเลยครับสำหรับนิสิตนักศึกษานะครับ ถ้าหากว่ามีความสนใจนะครับ ในเรื่องของสินค้านะครับ จะเป็นโทรศัพท์มือถือ iPad นะครับ หรือว่ารุ่นที่ร่วมรายการอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าสู่โปรแกรมนี้ได้เช่นกันนะครับผม โดยใช้แอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับทำให้เราจ่ายสบายขึ้นนะครับผม พร้อมกับนะครับเราสามารถที่จะผ่อนสบายกว่าด้วย ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 24 เดือนด้วยกันนะครับ อีกทั้งนะครับผมมีการเริ่มต้นนะครับ เงินดาวน์นะครับ อยู่ที่ 25% นะครับ เท่านั้นเองนะฮะ คุ้มค่าและมั่นใจกว่านะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการประกันสินค้านะครับ 100% จาก True นะครับ พร้อมสิทธิพิเศษนะครับ อีกมากมายเลยฮะ ต่อมานะครับ การสมัครก็ง่ายๆนิดเดียวครับ เป็นการสมัครได้ทั้ง 2 ช่องทางนะครับ ก็คือจะเป็นช่องทาง True Shop หรือว่าจะเป็นช่องทาง True Store ก็ได้นะครับผม สมัครที่ True Shop นะครับ ใช้เอกสารเพียง 2 อย่างด้วยกันครับ 1 คือบัตรประชาชน 2 คือบัตรนักศึกษาครับ แล้วก็อีกหนึ่งทางนะครับ ก็คือจะเป็นการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ได้เช่นกันนะครับ เพียงแค่สแกน QR Code นั่นเองครับ ต่อมานะครับขั้นตอนนะครับที่จะร่วมกับ True ของเรานะครับในเพจ Smooth นะครับที่ True Shop นะครับผมก็เป็นการเลือกซื้อสินค้านะครับ ที่เราต้องการนะครับผม สินค้าของเรานะครับก็จะมีทั้ง iPhone 13 นะครับที่ร่วมรายการนะครับเป็น iPhone 12 Series นะครับ แล้วก็เป็น iPad รุ่นที่ 9 ก็ร่วมรายการเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับแสดงเป็นบัตรประชาชนหรือว่าบัตรนักศึกษานะครับ ตัวจริงเท่านั้นนะฮะ แล้วก็แจ้งข้อมูลครับ ส่วนเกิน ข้อมูลส่วนตัวนะครับของตัวเองนะครับให้กับทางพนักงานนะครับ เพื่อที่จะยอมรับนะครับเงื่อนไขการลงทะเบียนนะครับของ True Pay Smooth นั่นเองครับ ยืนยันการซื้อสินค้านะครับ แล้วก็แบบในรูปแบบของการผ่อนชำระนะครับ True Pay Smooth นะครับ พร้อมกับชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet ครับ รอการแจ้งเตือนนะครับเพื่อ ผ่อนชำระนะครับผ่านแอปพลิเคชัน True Money Wallet นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ คุณก็สามารถที่จะนะครับมีสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone นะครับหรือว่าจะเป็น iPad นะครับไว้ครอบครองนะครับ เพื่อเป็นการเรียนการ ศึกษาต่อไปนะครับ เป็นไงบ้างครับกับสิทธิพิเศษนะครับดีๆ แบบนี้โปรแกรมดีๆ แบบนี้นะครับที่ทาง True ของเรานะครับมอบให้นะครับ ถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อผมนะครับ True Sphere Benz นะครับได้ที่ True Sphere สาขาเซ็นทรัลเวสเกตครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ